ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้เรามา ตัดน้อยหน่าแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับ แสงพระอาทิตย์ขึ้น แสบตาดีจังนะครับก็ถ่ายย้อนแสง เอาแล้ววันนี้หนีไม่พ้นแล้วดิอยู่บนต้นไม้ด้วยเนี่ย
ไลฟ์สดอีกแล้ว
<laughs> นี่ครับ
ก็นี่ไง ตอนนี้กำลังขึ้นต้นอยู่
โอ้นี่แจ๋วเลยนะครับ
สวยด้วย
สวยมาก นี่ครับตัดเกลี้ยงตับนะครับโอ้โห
ได้มาให้สัมภาษณ์ดิ สัมภาษณ์ดิ ตัดน้อยหน่าอย่างนี้อย่างนี้
นี่สวัสดีครับนี่ เรามาอยู่แบบ ไม่ต้องแสบตากันมั่งนะครับวันนี้ลงจากต้นแล้วเมื่อกี้นี้อยู่บนต้นนะครับ ลุมกันต้นเดียวครับต้นมันใหญ่นะครับ <laughs> นะครับ ตัดยังไงนะครับ ตัดไม่เป็นก็แตกนะ ถ้าต้นมันเป็น ง่ายดีเนาะ ตัดไม่เป็นยังเป็นเนาะ นะตัดอย่างเดียวนะ วันนี้เรามาตัดต้นใหญ่กันมั่งนะครับพาไปดูตัดต้นเล็กกัน หลายรอบแล้วนะครับวันนี้พามาดูตัดต้นใหญ่มั่งนะครับ
ปีนต้นจนหางยานหมดแล้ว
<laughs>
ใช่ไหมอ้อย
ยืดจน ไม่สูงสักทียืดยังไงก็ยืดไม่ได้
เอ้า เขาลงไปในคลิปมึงก็
โหนไหมโหนไม่บ่อยแหมมันจะได้ยืด
โหนบ่อยขนาดไหนก็ยืดไม่สูงนิดทีต้นใหญ่ตลอดเลย
เออ เอ้า ส่งมือหนูหลุด <laughs> เอ้าได้คนปีนต้นไม้แล้ว <laughs> นะก็ ต้นใหญ่เราก็ต้องปีนตัดนะ ต้นเล็กก็สบายหน่อยไม่ต้องปีน มีเลื่อยแฝนด้วยนะครับเผื่อเจอกิ่งใหญ่นะครับ ตัดไม่ไหวก็ ใช้เลื่อยเอานะครับ ใจเย็นพี่ขึ้นทีละคนก็ได้ <laughs> โอ้โห ตัดทรมานกันเนาะ <laughs> สองคนช่วยกันสงสารต้นไม้อะกลัวรับน้ำหนักไม่ไหว <laughs>
ก็ให้สัมภาษณ์สิ
เอาลูกแม่ฝนโชว์หน้าหน่อยเร็ว เอาหน้ารับประกันเลยเที่ยวนี้ไม่พลาดลบทิ้งอ่ะ เดี๋ยวเที่ยวที่แล้วพลาดเลยลบทิ้ง กู้คืนไม่ได้ด้วย นี่ครับไฟจะได้แต่ละต้นนะลำบากยากเข็น
วันนั้นก็มานะใช่ไหม
ท่านไหนที่ อยากจะเหมาก็
ชอบไหม
เช็คราคาให้ดีๆนะ เพราะว่า สงสารคนตัดนะ
ส่งค่าเครื่องบินมาด้วย
เอาต้องแบบเนี่ย ความเสี่ยงสูงนะ ตกมา <laughs> แต่ของผมนี่ตัดรายวันนะ นี่ครับ
ตอนนี้จะเอาหัวลงแล้วนะ
<laughs> นี่ครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับกำลังลงนะ ดูครับ กำลังแขนพอก็ตัดนะครับกำลังแขนไม่พอก็เลื่อยนะครับดูครับ โยกเยกโยกเยก
น้ำเต็มนี่กระต่ายลอยคอ เอ้านู่นไปตายตรงนู้นบ้างอะไรนู่น ไม่มาเลย
เดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวแต่ต้นงอนแหม รีบหนีไปไหนแล้ว
เฮ้ยลูกพี่หรือเปล่าวะเนี่ย ลูกพี่ป่ะน่ะ
ลูกพี่
ขี่รถ วนอยู่นี่แหละ
วนเช็คลูกน้องลูกน้องทำอะไรเปล่าวันนี้ โอ้แมงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตัดกิ่งปุ๊บแมง หนีหมดเลย
อ้าว
ลุงจ๋า อ้อนมึงชวนลุงคุยก่อนดิอ้อนจะ2 ชั่วโมงอ้อน
เนี่ยต้นใหญ่บอก
เอาแล้วหนีแล้วหนึ่งคน <laughs> ฝั่งนี้เสร็จแล้ว
ขึ้นมาขึ้นตรงเนี้ยมันเลย จับดีๆนะ
โอ้ยตะไคร้นะฮับเลยบัม <laughs> บัมดี
ตัวแล้วนี้
ใครก็ได้มาตัดแทนหนูที
นั่นแหละนั่นอย่างนั้นปั๊บ <laughs> นะครับ ถึงไหม <laughs> ล็อกก่อนนะครับกิ่งใหญ่ใช้เลื่อยนะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวใช้เลื่อยตัดก็เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปดูต้นอื่นกันนะครับ นะนี่พอดีเจอหญ้านะครับก็เอาไม้ กิ่งนั้นน่ะเขี่ยทิ้งก่อนนะ จะได้ไม่คัน ก็พอดีต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายแล้วนะครับของแถวนี้แล้วก็จะมารุมกัน
สุดท้ายกลับบ้านแล้วนะ
นะ <laughs> ใจเย็นพี่ใจเย็นแหม เพิ่งจะ7 โมงกว่าๆเอง ยังไม่เคารพธงชาติเลยจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ยต่อ อุ้ยอ่อนเลย ทะลุซ้ายทะลุพุงกูแทนต่อนี่
<laughs>
มันเลื่อยไหมไม่เลื่อยหรอกมั้ง
ขึ้นดีๆนั้น
โหนให้หน่อยนะ
เหยียบพลาดมันเสียบเป็นไก่ปิ้งเลยนะ
ฮะ ไม่ใช่พี่ใช่นั่นแหละ ใครวะ นี่เอาขนมไปด้วย
นี่ครับตัดไม่เป็นก็เป็นนะครับตัดยังไงก็แตก ตัดไม่เป็นก็เป็น นี่ครับไปจับร่องใหม่กันแล้วนะครับ ก็เป็นร่องต้นสุดท้ายแล้ว ปล่อยขึ้นคนเดียวนะครับขึ้นหลายคนจะกิ่งหักนะครับ ก็รับจ้างทั่วอำเภอปากช่องนะครับสนใจมารับได้ที่บ้านคลองยางนะครับโทรมาก่อนนะครับ
เหมา
ถ้าออกนอกพื้นที่จะเป็นราคาเหมาต้นนะครับ ถ้าอยู่ในคลองยางก็จะ รายวันนะครับ สนใจก็โทรได้นะครับ
ขวางเลยเด้อขวาง
จำเบอร์ได้เปล่าเนี่ย จำเบอร์ได้เปล่า
ได้
ได้ เอาบอกเบอร์มาเพื่อมีใครสนใจ
065
065
606
606
8324
8324 นะครับ
ไปรับทั่วราชอาณาจักร
รับทั่วอำเภอปากช่องก็พอ
ทั่วอำเภอปากช่อง
<laughs> ก็ถ้าออกนอกหมู่บ้านนะครับเราจะตัดเป็นเหมาเอานะครับ เหมาต้น เดี๋ยวก็ไปเช็คต้นนะครับต้นเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้ายังอยู่ในคลองยางก็ วันละ300นะครับเข้าที่ 5:30 เลิก บ่ายโมงนะครับ นี่ ฟังเสียงตะไคร้ก็รู้ครับโหดจัดประหลัดบอก <laughs> ก็ต้นใหญ่ก็จะตัดช้าหน่อยนะครับเพราะว่าต้องปีนนะครับ มีเสียเวลาปีนอย่างเดียวนะครับส่วนเรื่องตะไคร้นี่ยังคมกริบเหมือนเดิมนะครับ
ฝนทุกวัน
<laughs> ฝนทุกวัน นะเนี่ยใกล้เสร็จแล้วเห็นไหมนะครับแป๊บเดียว นะครับ นะรูดใบลงหน่อยพี่บังกล้องบังกล้อง นั่น <laughs> นี่ครับ นะ ใกล้เสร็จแล้วเหลือ2กิ่งเสร็จแล้วนะครับ
ขึ้นดีๆก่อน
ก็ถ้าเป็น ต้นเล็กจะเน้นทรงสวยนะครับแต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็ตัดยังไงก็ได้ให้รอดนะครับ
เราอะต้องรอด
ทั้งเราทั้งต้นนะครับ ไม่เน้นทรงสวยนะครับถ้าเป็นต้นใหญ่ก็ตัดยังไงก็ได้ให้ต้นรอดนะครับ นี่ครับไวมาก เสร็จแล้ว ครับ เสร็จแล้วนะครับก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ